ขอบคุณที่ช่วยกดติดตาม และกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้ทีมงาน หรือสามารถช่วยสนับสนุนทีมงานโดยตรง โดยการสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 แรม 10 ค่ำ เดือน 11 ปีมะโรง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ไม่มีอะไรจะได้มาง่ายๆในวันนี้ มีเกณฑ์ที่จะต้องอดทน ในสถานการณ์ของการงาน หรืออาจได้รับข่าวไม่สู้ดีในเรื่องธุรกิจการงาน วันนี้ไม่เหมาะกับการร่วมหุ้น หรือตัดสินใจลงทุน เปิดร้านใหม่ ให้รอไปก่อน การเงิน ความคิดสร้างสรรค์ของคุณ จะทำเงินให้กับคุณได้จำนวนมาก หรืองานที่ต้องใช้ความประณีตและฝีมือ ก็จะช่วยสร้างรายได้และชื่อเสียงให้กับคุณ ใครที่กำลังรอเงินอยู่ วันนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินที่หวังไว้ แต่ให้ระมัดระวัง จะหมดเปลืองกับของฟุ่มเฟือยได้ ความรักและครอบครัว มักมีการอยากเอาชนะกันในระหว่างคนในครอบครัวหรือคนรัก ทะเลาะกันในปัญหาโลกแตก หาจุดลงตัวได้ยาก ควรประนีประนอม หรือห่างกันสักพักให้ใจเย็นซะก่อน คนโสด อย่าเพิ่งเข้าทางครอบครัว เพราะผู้ใหญ่มักไม่ค่อยจะปลื้มคุณนัก สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความแข็งแกร่งอดทน ขยัน จิตใจมั่นคง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้คุณจะรู้สึกได้ว่า คุณเข้าใจในงานที่ทำมากขึ้น และสามารถแบ่งปันความรู้ความเข้าใจนั้นให้กับเพื่อนร่วมงาน บางคนจะได้รับความนับถือ เพราะความมีน้ำใจ ในการช่วยเหลือในการงานของผู้อื่นอย่างไม่เกี่ยงงอน วันนี้คุณจะเป็นที่รักในที่ทำงาน การเงิน เงินไม่ได้หาง่าย แต่ก็ไม่ได้ขาดมือหากคุณมีคดีความทางแพ่งอยู่ ก็มีเกณฑ์ได้รับความยุติธรรม การใช้เงินของคุณมีเหตุมีผล อาจมีคนมาขอความช่วยเหลือทางการเงินจากคุณในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณเก็บอารมณ์เก่ง รักใครชอบใครก็ไม่แสดงออก จึงทำให้ยังต้องโสดแบบเหงาๆต่อไป ควรเพิ่มความกล้าขึ้นอีกหน่อย ส่วนคนมีครอบครัว ต่างคนต่างอยู่ แต่ก็ไม่ได้ละเลยกันและกันความสัมพันธ์ยังดีอยู่ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน คนที่คาดหวังงานใหม่ วันนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี หรืออยากเปลี่ยนงาน ก็จะสามารถทำได้ดังใจหวัง แต่สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว มักจะขาดความกระตือรือร้นได้ง่าย เลยดูเหมือนจะอู้งาน ทำให้หัวหน้างานไม่พอใจได้ ส่วนการค้าขายที่เกี่ยวกับของสวยงาม จะโดดเด่นและก้าวหน้าดี การเงิน คุณเหน็ดเหนื่อยกับการเงินที่ติดขัด ฝืดเคืองจนรู้สึกกลัดกลุ้มใจ อย่างไรก็ดี ยังมีความช่วยเหลือจากครอบครัวที่พร้อมจะช่วยคุณอยู่ เพียงแต่คุณมักจะมองข้ามความช่วยเหลือนั้น พยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แต่หากไม่ไหว ครอบครัวและคนรักจะช่วยคุณได้ ความรักและครอบครัว ความรักของคนที่คบหาดูใจกันอยู่ กำลังเดินไปข้างหน้าอย่างหวานชื่นและมั่นคงจนเริ่มมีการพูดคุยกันเรื่องการแต่งงานสร้างอนาคตร่วมกัน คนโสดจะได้พบกับคนที่น่าสนใจ หรือก่อความสัมพันธ์ใหม่ๆ ไม่ใช่ฉันชู้สาวเสมอไป อาจเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้ สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเคารพรัก สง่าราศีความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน ให้ระมัดระวังของมีค่า สินค้าในร้านจะถูกขโมย หรือแม้แต่ถูกขโมยไอเดียในงาน การงานใดๆต้องระวังการถูกเอาเปรียบ นินทา ระวังเล่ห์เหลี่ยมของคนไม่ดี ที่จะทำให้คุณต้องปวดหัว หากพลาดท่าเสียที การเงิน งานที่ต้องวิ่งเต้น เดินทาง ไม่อยู่ติดที่ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ จะมีสัญญาณที่ดีทางการเงิน หากคุณพบปัญหาทางการเงินอยู่ หากงานเดิมที่ทำอยู่ไม่รุ่ง ทำเงินไม่ได้เท่าที่ควร ก็ลองปรับเปลี่ยนดูสักหน่อย จะช่วยให้ทำเงินได้มากขึ้น ความรักและครอบครัว จะเกิดรักแบบฟลุกๆเหมือนบุพเพสันนิวาสเป็นรักแบบที่คุณฝันหาคนที่คุณพบนี้จะมีฐานะที่ดีและมีความจริงใจอีกด้วยส่วนคนมีครอบครัวแล้ววันนี้จะได้รับข่าวดีอาจถูกรางวัลหรือมีโชคลาภกับคนในครอบครัว สีมงคลสีเขียวเสริมความสามัคคีบริวารเชื่อฟังและเคารพรัก ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงเหนือเสริมความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองได้รับความนิยมการงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้จะมีโอกาสใหม่ๆที่ดีเข้ามาคุณมองเห็นอนาคตที่สดใสในด้านการงานพบช่องทางที่จะก้าวหน้ามีเกณฑ์ได้งานตามหวังของคนที่รองานอยู่สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ก็มีเกณฑ์ได้เรียนต่อต่างประเทศหรือได้เรียนดังที่ตั้งใจ การเงิน วันนี้จะมีเงินเข้าหลายทางแต่ก็มักจะเข้าซ้ายจ่ายขวาการเงินค่อนข้างจะสะพัดทำให้คุณมีเครดิตทางการเงินเพิ่มขึ้นอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหัวหมุนอยู่สักหน่อยแต่ก็ไม่พบปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ในเรื่องการเงินของคุณในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณกระตือรือร้นในเรื่องรักอยากจะสร้างครอบครัวจึงพยายามตามหาคนที่ใช่ซึ่งมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนที่มีประสบการณ์ชีวิตมาแล้วอาจจะเป็นม่ายหรือเพิ่งเลิกรากับคนรักเก่าคนรักครอบครัวมีความสุขอาจได้มีการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันอย่างมีความสุข สีมงคลสีส้มสีแสดเสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจสง่าราศีและความเคารพรัก ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงเหนือส่งเสริมความกระตือรือร้นความสำเร็จเหนือคู่แข่งและความน่าเกรงขาม เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณมีเสน่ห์ในที่ทำงานการติดต่อประสานงานจะได้รับความราบรื่นเพราะเสน่ห์จากสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค้าขายก็จะได้รับการตอบรับที่ดีมีออเดอร์ล็อตใหญ่คนที่ทำงานราชการรอยยิ้มที่จริงใจของคุณจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้พบเห็นประทับใจ การเงิน วันนี้ไม่เหมาะกับการลงทุน หรือการทำนิติกรรมใดๆเกี่ยวกับการเงินทั้งสิ้น เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องสูญเสียเงินจำนวนมาก จากการถูกหลอก ถูกโกง ถูกแทงข้างหลังแบบไม่ได้ตั้งตัว งดการให้กู้ยืม หรือไปกู้ยืมเงินใคร ปัญหาทางการเงินจะตามมาอย่างหนักหน่วงได้ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ทำเงิน หรือได้รับโชคจากคนรักหรือคนในครอบครัว ทำให้ครอบครัวมีความสุขสบายจากความมั่นคง คนโสด หากรักใครชอบใคร และอยากจะพร้อมก่อน วันนี้ก็ดูเหมือนคุณจะพร้อมแล้วที่จะมีใครสักคน คุณมีโชค และเสน่ห์พอควรในเรื่องรัก ลุยเข้าไปทำความรู้จักได้เลย สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเปลี่ยนงาน หรือถูกตัดออกจากโปรเจกต์ที่กำลังรับผิดชอบ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการงานอย่างฉับพลัน ซึ่งคุณควรเตรียมรับมือให้ดี ระวังการทำงานที่เสี่ยงกับสุขภาพและชีวิต อย่าประมาทเด็ดขาด การเงิน เงินเริ่มคล่องมือขึ้น จากที่เคยขาดมือ หรือหมุนลำบาก จะเริ่มดีขึ้น มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นย้ายที่ทำกิน หรือย้ายไปเรียนต่อ งานที่เกี่ยวกับน้ำ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ความรักมีความสุขดี สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว มีความห่วงหาอาทรกัน และร่วมกันทำสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์ต่อสังคม ส่วนคนโสด ความใจกว้างของคุณ จะเป็นประโยชน์ในการเอาชนะใจของคนที่คุณหมายปองได้ สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน จะมีการพบปะสังสรรค์กันระหว่างหุ้นส่วน หรือต้องมีการเลี้ยงรับรอง งานเลี้ยงในองค์กร ที่คุณจะได้สนุกสนาน และสานสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน ร่วมงานและหุ้นส่วน การเงิน คุณมีความกระตือรือร้น งานใดที่ทำรายได้ คุณรวบมาทำหมด แถมยังมีเสน่ห์ที่ใครๆก็เมตตา ทำให้รายได้วันนี้มีมาหลายทาง ได้ตามเป้าที่คุณวางไว้ แต่การใช้จ่ายเงินของคุณ มักจะสุรุ่ยสุร่าย ขอให้ระวัง และให้แบ่งเก็บออมบ้าง ความรักและครอบครัว จะได้รับข่าวดีเรื่องการแต่งงาน งานมงคลต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับครอบครัวและเครือญาติ บางคู่จะได้รับข่าวดีเรื่องการมีทายาท หรือได้รับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่น่ารักเข้ามาในครอบครัว คนโสด ความสุขและความอบอุ่นในครอบครัว ทำให้คุณมีความสุขดี ไม่ได้คิดเรื่องการมีคู่เท่าไหร่ สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะต่อคู่แข่ง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพนับถือ เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา เวลามงคล 6 นาฬิกา ถึง 7 นาฬิกา